ยอมรับว่าไปดูคอนเสิร์ตมันใหญ่มากที่เขาใหญ่จริง แต่ก็ไม่ได้ควงสาวไปดูกันแบบ2ต่อ2 ซึ่งหนุ่มเคนภูภูมิก็บอกว่าไปกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มใหญ่ และตอนนี้ก็ยังโสดสนิทเหมือนเดิม ส่วนเรื่องที่เขาถูกทำนายทายทักว่าจะถูกสกัดดาวรุ่งนั้น งานนี้หนุ่มเคนก็ยอมรับว่าไม่เชื่อแต่ก็อย่าลบหลู่ค่ะ โดยหลังจากนี้ก็อาจจะควงกับผู้จัดการส่วนตัวอย่างเอสุภชัยไปทำบุญเสริมดวงสักหน่อยค่ะ
ไม่ผมไปกับพี่แบทฮะใช่ไปกับพี่แบท ไม่มีไปกับเพื่อนๆเต็มเลยงงครับ ผมไปกับเพื่อนๆนะไปสนุกสนุกกันกับเพื่อนๆ ก็ <laughs> ไม่รู้ครับตอนนี้ก็ทำงานให้เต็มที่ไปดีกว่าครับก็ตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดครับผมตั้งแต่พี่เอให้เปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เริ่มเชื่อ <laughs> ก็เชื่อครับก็เริ่มเชื่อ 50-50 อย่างนี้ต้องปรึกษาพี่เอฮะเดี๋ยวให้พี่เอแบบพาไปทำบุญอะไรเยอะกว่า
เซ็งไหมคะกำลังฮอตๆแล้วอยู่ดีๆโดนแบบมีข่าวว่าจะโดนสกัดดาวรุ่งอะไรเงี้ย
ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะมีข่าวอยู่แล้วครับก็ แบบตั้งใจทำงานดีกว่าครับผมก็อาจจะยากนิดนึงเพราะว่า ด้วยความเป็นเด็กหรืออะไรที่ อาจจะยังไม่รู้เรื่องอะไรมากอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เรา บางอย่างอาจจะแบบทำให้คนอื่นแบบว่าเอ้ยคนนี้แบบยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะ ต้องทำตัวให้โตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ครับพี่เอเขาจะบอกว่าให้เราตั้งใจทำงานแล้วก็มีอะไรให้ปรึกษาเขาฮะ
ปรึกษาใครในวงการบ้างไหมคะรุ่นพี่มาริโอหรือว่าอะไร
ยังเลยครับปกติก็จะคุยกันเรื่องปกติแบบเล่นๆกันมากกว่ายังไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องแบบไอ้นี่มากกว่าเขาก็จะแบบ เหมือนอยู่ด้วยกันก็เราก็จะเรียนรู้เขาไปฮะ